สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel ได้อพี่น้อง ที่บ่ได้ขาดเบล แต่ว่าตอนนี้ฮอดวัดแล้วพี่น้อง เขามาทางหน่อยแล้วเนาะ คือรถบ่ฮอด5 นาทีเพราะว่าห่างกันแค่ กิโลเดียวเนาะเฮือนกับวัด มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญข้าวสลากหรือว่าเป็นบุญประจำปี เป็นบุญใหญ่ประจำปีเนาะก็จะมีบุญข้าวสลากบุญข้าวประดับดินสองงานนี่ที่ว่า เป็นบุญที่ว่าขาดบ่ได้เลยในแต่ละปีพ่อแม่พาเฮ็ดมาพี่น้อง ก็ในบุญข้าวสลากกับข้าวประดับดินก็คล้ายกันเนาะ
แม่นต่างแต่ยายเขาตอนดึกกับตอนสวย
เห็น
ข้าวสลากยายตอนสวย
แต่ตอนยายบ่ได้เห็นตอนห่อเนาะ <laughs> เนื่องจากว่ามัน ขลุกขล้นพี่น้องมันฝ่าว
ฝ่าวเด้เมื่อคืนนี้มันฝนก็อยากตกแหน่ว่าสิไปเวียกแหน่ผัดพอดีว่า
เวลามันเจาะ
บ่ได้ไปมันยากเลยบ่ได้ไป
เมื่อคืนนี่ว่าสิไปเยี่ยมน้อง น้องหยังเกาะบ่จื่อชื่ออะไรอะ
ทิพวรรณหรือยันสมร
เพราะว่าอันนั้น
แม่น้องกัน เลยอย่าปากลูกอย่าปาก ลูกไอ้งัวเนาะ
อ่ะ เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปเยี่ยม น้องที่ป่วยเพราะว่ามันยากเนาะมื้อคืนนี้เตรียม
ลูกสาวเพิ่นว่าใส่บาตร
ฮะ
เด้ลูกสาวเรามาใส่บาตรว่ะ
แม่นบ่
นางไปกิน
โอ้เสื้อเหลืองนี่ จักนางยัง บ่ฮู้ชื่อตอนนี้มาฮอดวัดโนนคูแล้วพี่น้องที่มักมาวัดโนนคูเวลาบุญใหญ่เพราะว่าแม่ที่หั้นเพิ่นเป็นคนบ้านโนนคูเนาะพ่อแม่บ้านโนนคูเพิ่นก็เลยมาใส่อยู่โนนคู
ชื่อนิ่ม
แล้วก็มื้อนี้หลังจากที่ใส่บาตรแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง หน้าบ้านอยู่วัดโนนสว่างใต้เนาะหรือว่าวัดโพธิ์ไชยารามแล้วก็ไปอัปเดตสำหรับพระเจดีย์พระธาตุโพนงามที่ว่าก็บ่ได้ อัปเดตแต่โดนแล้วเนาะ มาซ่องเถื่ออะไรในนางนอกมาซ้าย ทางในก็มีอีกได้แหละแต่นางนอกหั่นแหละ
ไปมาไปใส่เลยได้บาททำบ่ได้นางได้
อันนี้บ่
เออมาแล้วไปใส่หรอบ่
แม่นบ่
อ่ะ
ฮะโอ้
ไปมาไปใส่นะอันนี้ขึ้นไปโฮมพุ่นเด้อกระตาอันนี้
โมทนาเนาะ
มามา มาพี่มาพี่
อันนี้ก็ใส่แม่ต้นสองคนเนาะ
ก่อนใส่บาตรนี่แหละแม่นที่ให้น้องไผ่หรือว่าแม่นิสาเพิ่นถ่ายให้สงสัยเพิ่นลืมกดถ่ายพี่น้องก็เลยบ่มีภาพบรรยากาศตอนทิพย์กับน้องแดงหรือว่าแม่น้องนิวใส่บาตรนั่นเอง <laughs> แล้วก็สำหรับ FC ที่ว่าโหคนคือหลายแท้ตอนมาใส่บาตรงวดก่อนบ้านคือสิใหญ่บ้านมีประมาณ300กว่าครอบครัวนี่แหละพี่น้องสำหรับบ้านโนนคูแต่ว่ามาครั้งนี้หั้นละแม่นมาบ่ค่อยหลายเนาะเพราะว่า ครั้งนี้หั้นบ่ใหญ่เท่าบุญข้าวประดับดินครั้งก่อน
แม่นางแอพร้อมครอบครัวมีปัจจัยอยู่50,000
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
กีบ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางด้านใน
สาธุ
แต่มื้อนี้คนใส่บาตร
บ่หลายคือมื้อนั้นเนาะ คือสิแม่นมื้อนั้นบุญใหญ่กว่านี้บ่
แม่น
หรือส่ำกัน มื้อนี้ถืกวันหยัง โอ้ มื้อนั้นมันถืกวันพักเด้ อันนี้
บ่วันหยังก็คือกัน แต่ว่าบุญอันนั้นใหญ่กว่า
หลอดกันเด้อลงมาเด้อที่อยู่ทั้งหมดเนาะ
บุญใหญ่กว่าบ่ อันนี้บรรยากาศทางด้านในเนาะ
รถได้เอาถึงได้บาทถึงมาได้ลงมาก็มีเนาะ
คนก็บ่ค่อยได้หนาแน่นปานใด ที่จริงเราเข้ามานั่งในก็ได้แต่ว่านั่งทางนอกมันโล่งกว่า ก็เลยนั่งอยู่ทางด้านนั้น
หาหมดเนาะนี่หา
สบายลาน
หลานมาด้วย
เนาะ
เงินลำตัว
วัดนคูก็คือวัดที่เราได้มาถวายผ้าไตรในมื้อก่อนนะเด้พี่น้อง ใครแต่ว่าฝนบ่ตกเนาะ แต่ละปีนี่ฝนตกเนาะ
คืนนี่
ตกคืนนี่แล้วก็แล้ว ใครในช่วงนี้ตกแต่กลางคืนกลางเว็นแล้วบ่ตก <laughs>
แต่เก่าเต็มเนาะนางบริเวณนี้ เทื่อนี้บ่มี
มีแต่ผู้สาว
เพราะว่าเขาบรบินเป็นบุญใหญ่กว่าเนาะส่วนหลายเพิ่นก็มาบุญนั้น ยังมียายดานหากำลังมา
เอากินข้าวไปเอาลงมาพอติ
ป้าอยู่ห้วยเอิ้นหาแล้วแม่ดาดนะ
ติดข้าวมาบ่ได้เอามา
โอ้เก็บข้าวไปใส่เนาะขนมกะยันน้องเนยกินหมด
เขาว่าจะมาซื้อกินใหญ่เอาเพียงพ่อแม่ผู้บ่อีก
ก็ถือกินใหญ่ยันพ่อแม่บ่อิ่ม
แต่ละลายเรา
เบิ่งสีสินมันก็จะแม่นว่าแจ้งคัก
ธัมโม ธัมมังนามาสาสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
จะไหนก็ซ้อนเทศ
มิ
จะไหนสร้างข้างก็สิข้าง ทุญาลุงนางทุญาไว้
สันทานิพันเต
เอาของ
เจติยังสัพพังสัพพทาทาเนสุปริติตังสาลินิกัง กุมหังโพ
เออผู้ท่านได้ใส่ก็มี
ธิพุทธาโลปังสักการังสัทธา
เอาไปใส่เกลือไผ่ใส่เกลือเบื่อย
สามังทังอัปปะ นังคาทังเมปันเตมายังกตังปุญญา
อันนี้แม่นข้าวแม่นมุกที่เฮาห่อเนาะพี่น้อง สำหรับข้าวสลากนี่แม่นได้เอาลงมาวัดก่อนเนาะมาสูตรแล้วก็เอากลับเมื่อย่ายอยู่บ้านตอนเที่ยงเนาะ แต่ว่าข้าวประดับดินหาสิย้ายเลยเนาะบ่ต้องเอาลงมาวัด
อากาศไม่ใช่
มาบ่ทันซ้ำ นั่นก็บุญว่าอย่าเอาต้นขึ้นมาส่งเนาะ เพราะมาบุญสุดแล้ว เพิ่นเคยเอาต้นขึ้นมาส่ง ยังบ่ได้ฮอดยามมาส่งลูก ยังบ่ฮอดยาม ยังบ่ฮอดยามจักหน่อย เคนเครื่องใส่บาตรเนาะ แล้วก็เคนต้น แล้วก็สิได้เอาข้าวสลากออกมายาย
เอาสลากมายายเด้อ
เมื่อยายอยู่เฮือนเฮาพุ้นแหละ เอาเก็บ <laughs> กระทิบเอาต้นก็ไปส่ง
มีปัจจัยอยู่ 20,000 กีบ นางต่อยมีปัจจัยอยู่ 20,000 กีบ นางแต่
มันสิอยู่บ่ มา มา
ตาปาก 50,000 กีบ เอา สา
ยังขายเลย
ยายข้าวสาก ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่นแล้วนี่ฮะ แต่งได้สี่ได้หก อยู่เวียงสอง
หันหาเลย เอาไว้ไปสังฆทาน
เบิ่งได้ อย่าผลาดเด้อ มีแต่อันนี้หมื่นเด้อ หลานลูกหลานบ่ซุ่มบ่สะ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ตลอดปลอดภัย เงินมาเงินมาข้ามกะขายง่ายมือ
ยื่นก่อนเลยล่ะ
เกิดเด้อ ให้ไปกินข้าวสลาก ให้เขาได้เขามี
ใส่กระเป๋านี่ไง แล้วเนาะ
ไปทางพุ้นลูก ไปทางพุ้น
มา มายืมเงิน อยากได้หน่อย
อุ้มบ่ได้ดอก เอาขึ้นไปใส่รถพุ้นค่ะ
ไป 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 ตามเอาที่เธอสบายใจ เจ๊อ้วน เจ๊อ้วน
เอาก็ ไป ไปลูกไป
ย่าง ย่าง
เนี่ย สมมติจ้ะ
เซ่ แล้วมันนี่ขึ้นบ่ได้เลย ไปใส่ฮะ
ข้าวสลาก แม่นำ ยายสลาก
โบ้ย บ่แม่นรถแม่ใหญ่ เฮาเมือขึ้นรถใหญ่เมือ อะไรสิเมือ
พุ้น พุ้น พุ้น
มาขึ้นรถใหญ่เมือเฮา เฮาขึ้นรถใหญ่ลูก เอารถสิโตลมนำมันนั่นละ
มันสิท่าเบิ่งดู โอ้ย แล้วจังว่าเมือนำเขา ผูกว่าพาจากเมือนำกูนี่
เอามากะตาเขียวหาผัด
กะตานี่สิได้ในอันนั้นน่ะพร้อมได้
สิได้หัวครัวบ่ ไปหน่อย ไปเมือไป เมือใหญ่
เออขี่ไปนั่น
จื่อว่ารถอยู่ในหันไปเมื่อ
จะแม่นว่า
นักได้นี่ เอาบ่อุ้มขึ้นให้ลาวกูล่ะ อุ้มขึ้นให้ลาวแน่
ขึ้นรถน้ำข้าวเพราะว่ามาโจมน่ะ
เกิบหัน
จอมให้แน่ผู้บ่ได้มีมือผู้บ่ได้ถือหยังค่ะ
ปลดเกิบเด้อแม่
บ่ได้ย้ายซ้ำข้าวสากค่ะ รถล่มซ้ำพี่น้อง <laughs> ทางร้านทางแม่เฒ่าจอดแล้วแล้วก็ล่มหั้นนะบ่ได้ว่าละล่ม หลานตกใจ <laughs> บ่ทันได้ย้ายซ้ำ <laughs> เจ็บ เออ บ่แม่นเข้ารถทับหลานบ่แม่
นี่มันหลูบอยู่นี่มันแรง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อของการทำบุญพี่น้องก็ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องติดตามข่าวน้ำท่วมอยู่เนาะเป็นห่วงทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย เจอน้ำท่วมหนักคือกันหลายภาคเลยหลายแขวงหลายจังหวัดเลยก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องฝั่งไทยเพราะว่าฝั่งลาวนี่แม่นทิพย์ได้ไปช่วยหลวงพระบางเนาะในตอนนั้นแม่นบ่ค่อยได้มีคนไปช่วยเลยพี่น้องมีแต่ว่า คนธรรมดาทั่วไปส่วนคนที่ว่ามีชื่อเสียงหรือว่าเป็นเน็ตไอดอลหั้นบ่มีคนไปเนาะตอนหลวงพระบางตอนนั้นทิพย์ก็ไปอยู่9มื้อก็ถือว่าได้ช่วยเหลือพี่น้องเต็มที่ในช่วงนั้นแต่ว่าช่วงนี้หั้นละแม่นคันสิไปอีกเกรงใจ FC เนาะเพราะว่า หากะผ่านมานะพี่น้องก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปเนาะแล้วก็ ถือว่าโชคดีที่ว่าทางหลวงน้ำทานี้มีเน็ตไอดอลหลายคน ทางนักธุรกิจเพิ่นก็ได้สมทบงบประมาณช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็ถือว่าหลายภาคส่วนให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเห็นคนดังในลาวหลายคนก็ได้ช่วยเหลือกันทิพย์ก็ดีใจนำก็ถือว่า หลายภาคส่วนเพิ่นได้ช่วยเนาะในครั้งนี้ แล้วก็สำหรับอยู่ฝั่งไทยเนาะตอนนี้ก็เจอน้ำท่วมหนักคือกันทิพย์ก็ได้ส่งกำลังใจไปเนาะไปบ่ได้ก็ได้ส่งปัจจัยเล็กน้อยเนาะถึงว่ามูลค่าสิบ่หลายก็ด้วยน้ำจิตน้ำใจเนาะที่ว่าเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีเนาะก็ ขออนุโมทนาบุญนำ ทีมงานหรือว่ามูลนิธิ ของพี่บุ๋มปนัดดาเนาะซึ่งทิพย์ก็ได้สมทบ งบประมาณร่วมนำเพิ่นไปก็คือว่า เพิ่นก็ไปช่วยหลายครอบครัวหรือว่าประชาชนหลายเขตนั่นเองเนาะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อแล้วก็ตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่วัดบ้านโนนสว่างใต้หรือว่าวัดโพไชยารามซึ่งมื้อนี้ก็สิได้มาอัปเดตหรือว่ามา ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสำหรับความคืบหน้าในการสร้างหน้าบันหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่า <laughs> บ้านเฮาเอิ้นว่าหยังเนี่ย โดย
สีนาสลา
กราบนมัสการยานุ่นเนาะ โดย
เจริญพร เอานมัสการพระเถระอนุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็เจริญพร ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ฝั่งไทยหรือ ฝั่งลาวที่อยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็ ทางแม่ออกทิพย์ Channel เพิ่นก็ มาอัปเดต ในการสร้างสาพัฒนา เป็นต้นก็แม่นบันหรือว่าสีนาศาลาของธรรมเนาะ
หน้าบ้าน สีหน้าเนาะบ้านเฮาเอิ้น
แม่น
ตอนนี้ก็ แล้วแล้วแม่นบ่
โดยเป็นเจ้าภาพของพระอาจารย์ ราชบัณฑิต วัดธาตุทอง
โดย
กรุงเทพมหานครเนาะ ทางวัดกรุงเทพ
พระคุณ พระเดชพระคุณพระราชบัณฑิต วัดธาตุทอง โดย อันนี้แม่นหน้าบ้านเนาะ
แม่น
ตอนนั้นแม่นได้มาโมหรือว่าได้มาถวายเนาะปัจจัยสำหรับสร้างหน้าบ้าน
เพิ่นเป็นเจ้าภาพเด้
โดย แทนเจ้าภาพก็คือพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิต วัดธาตุทองกรุงเทพมหานครนั่นเองโดยตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ย
กรุงเทพ แม่นเรียบร้อยแต่
แล้วมื้อได้นี่ มื้อวานบ่
เมื่อวานนี่
แล้วมื้อวานนี้เลยเนาะพอดีว่าได้สำเร็จก่อนมื้อบุญข้าวสลากหรือว่าบุญข้าวสากพอดีเลย ศรัทธาพระราชบัณฑิต วัดธาตุทอง
ยังบ่ทันฉลองเทื่อ
กรุงเทพ อันจะลองตอนได้สัญญานี่
ยังบ่ทันว่า
ยังบ่ทันได้ว่าเนาะ
<laughs> ยังบ่ทันแล้ว
หรือว่าสิพร้อมซอยอโซฟาครั้งนี้เลยบ่
แม่นยอดโซฟาเดือนประมาณเดือน12
เนี่ย ยอโซฟาตัวนี้ของเฮานี่ได้เจ้าภาพแล้วบ่ขึ้นหรือยัง
ได้แล้ว ยังบ่ทันขึ้นแต่
อ๋อแต่ว่าได้เจ้าภาพเบิดแล้วโอ
แม่นแต่แม่ออกทิพย์ได้มาหยอคือเก่าเพราะว่าเจ้าภาพอยู่ฝั่งไทยอาณาอยู่
้ <laughs> เจ้าภาพอยู่ไทยคือกันบ่
ขออภัยอยู่อเมริกา
โอ้อยู่เมกา
แม่น
พี่น้องของพ่อคันทองบ่
แม่น
โอ้ กะลูกหลานเพิ่นก็สิได้มาญ้อติ
ลูกหลานของเพิ่นฮะ มันมี3ยอดว่าสิให้แม่ออกทิพย์หยอยอดหนึ่ง
โดย ถือว่าแล้วแล้วเนาะอันนี้แม่นแล้วตอนได้สัญญานี่
นี่แล้วแต่ดนแล้ว
โอ้พอดี
เพราะว่าเฮ็ดตัวเทิงก่อนเด้
เฮ็ดเทิงก่อนเลยลงมานี่เนาะ
แม่น
โอ้ตัวเทิงก็แล้วแล้วเนาะก็เห็น รูปหน้าบันด้านเทิงหั้น
เป็นพระพุทธรูป
เอิ้นรวมว่าจั่งใดเนี่ย
ปั้น มันอันนั้นมันสิเป็นอันน่ะดอกตะเวน
โอ้
อันผู้ได้ออกแบบเนี่ย
สร้างเอง
สร้างออกแบบเลย
แม่น
แม่นแล้วเนาะเพิ่นเคยมีประสบการณ์แบบนี้มา
เพิ่นเรียนสายนี้มาเด้
โอ้งามเลยเนาะ
ยามแลงภาพจะงาม
อันนั้นก็ ยามแลงบ่
อัน แม่น
โอ้
เห็นบ่ยาลงเฟซ
งามเด้ ถ่ายรูปไว้นำแหน่เด้อแม่น้องนิว แล้วก็พู้นสำหรับยอดช่อฟ้าเราเนาะทั้งหมดเป็นเก้ายอด
หายอดแม่ง
วัดเรานี่หรือว่าศาลาเรานี่เฮ็ดมาจักปีแล้วก็ย่านี่
FC ของแมวทิพย์ ตกอยู่ประมาณ9 ปี
9 ปีแล้วเนาะ
แม่น
ยังบ่ทันได้แล้วมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาอัปเดตเนาะสำหรับหน้าบันเนาะของ
มาแล้ว
เจ้าภาพก็คือพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิต
ขออนุโมทนาบุญนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกองค์ที่เป็นเจ้าภาพและก็ศรัทธาญาติโยมพิเศษสุดก็คือพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิตวัดธาตุทอง กรุงเทพเนาะที่เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพ ให้ครูบาอาจารย์หรือว่าทางข้าน้อยเอง ก็คือ ในนามเจ้าที่การวัด โพธิ์ไชยารามก็ขอขอบมกขอบใจ นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ช่วยเหลือข้าน้อย มาตลอดเนาะ และก็ขออนุโมทนาบุญนำแม่ออกทิพย์ ที่ช่วยเหลือครูบามาตลอดในการสร้างสาพัฒนาเป็นต้นกับศาลาของธรรม หรือว่ากำแพงเฮือนครัวห้องน้ำแทงน้ำเนาะ หรือว่าวัตถุต่างๆก็แม่นเพิ่นได้ สุกยูซอยครูบาไปโปรโมทนามา ก็ขออนุโมทนาบุญนำ ครูบาก็บ่มีสิ่งใดจะตอบบุญแทนคุณ มีแต่คำอวยชัยให้พรแด่แม่ออกทิพย์และเจ้าภาพเจ้าศรัทธา พ่อแม่ครูบาอาจารย์จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดเป็นไปทางสอบประกอบด้วยบุญกุศลเหล่านั้นจงสำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเถิดสาธุ
ผ่านมาทางนี้พี่น้องมื้อนี้เห็นน้ำเซขึ้นแห้งเนาะจากที่มื้อก่อนมาเบิ่งนะพี่น้องยังเห็นขอบอยู่ เซซังซอยบ้านเชียงห่มที่เคยมาเบิ่งมื้อก่อนเนาะ อันนี้ทางเฮาสิไปวัดโพนงามพี่น้อง น้ำเซนี่ เต็มพังเลยเนาะตอนนี้ มามื้อนั้นยังอยู่หลุมพุ่น
อันนี้มันลงแน่แล้วนี่เห็นบ่ฟองน้ำ
อ๋อ แม่นเนาะห้อยมันอยู่เทิง
มันแสดงว่ามื้อเช้านี้หลายกว่านี้
พี่ แต่ว่ามันขึ้นตอนแรงหวานนี่เนาะพี่น้ำอยู่เทิงพี่ได้หวานนี่
มันตกทางเมือง
โอ้ใช่ตกทางเหนือ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุโพนงามเนาะพี่น้องพระธาตุโพนงามก็คือวัดป่าบ่อนที่ได้มา ถวายเงินสร้างพระธาตุเจดีย์ซึ่งมื้อนี้ก็สิได้มาอัปเดตพระธาตุเจดีย์วัด ตอนนี้เฮ็ดฮอดไสแล้วพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่อื่นที่จะเบิ่งพระธาตุเจดีย์เนาะก็มาแจ้งข่าวพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เคยแจ้งไปทางแฟนเพจแล้วแหละพี่น้องสำหรับ ครูบาบัวเลียนเนาะหรือว่าพระอาจารย์บัวเลียนที่ว่าเพิ่นเป็นครูบาอยู่วัดโพนงามแหละพี่น้อง ที่ว่ามายามใดก็สิเจอเพิ่นเนาะแต่ว่าตอนนี้หั้นเพิ่นได้ ลาสิกขาไปแล้วเนาะพี่น้องก็หลายเดือนเติบแล้วแหละซึ่งทิพย์ก็ได้แจ้งลงทางเพจเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็จะบ่ได้เห็นเพิ่นเนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นสึกแล้วแต่ว่าถ้าแบบมา วันศีลหรือว่าวันพระก็อาจจะได้เจอเพิ่นอยู่เพราะเพิ่นก็ลงมาวัดหรือว่า เอิ้นว่าหยัง ศีลวัตรบ่ แบบว่าเพิ่นก็มาช่วยเวียกช่วยงานในวัดหั้นนะพี่น้อง นี่ก็คือสำหรับพระธาตุเจดีย์ของเฮาเนาะพี่ โอ้
งามเนาะ
สูงเนาะ ว่าสิบ่สูงก็สูงเด้นี่
ພຸ້ນ ເພື່ອຮອດຈອມສູງ.
เท่าใดก็ 24 แมตรบ่ สูงเติบเด้นี่พี่น้อง พู้ ตอนนี้ถ่ายภาพทางตั้งเอาเนาะพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องเห็นความสูงของพระธาตุโพนงามของเฮา ป้า เพิ่นก็
มีจักຊັ້ນ ນັບເບິ່ງດູ.
เฮ็ดได้หลายเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้น ห้า หก ประมาณหกขั้น
ตอนนี้อันแม่นเพิ่นเทอันนั้นละบ่นะ ยอดแล้วเนาะ ฮอดยอดแล้วเนาะ
ฮอดยอดแล้ว เหลือแต่โบก โอ้ โอ้ เหลือแต่โบกบัดนี้นะ ไป เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางนี้ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้แจ้งยาฐานดอกพี่น้อง มาอัปเดตอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เนื่องจากว่าเป็นมื้อวันศีลวันพระเนาะ ก็สิมีแม่ออกเพิ่นมาสักการะบูชาสำหรับหอ หรือว่าบ่อนที่ว่าเป็นบ่อนไหว้หั้นนะ มา อีหล่ามาไหว้เพื่อเพิ่นให้โชค มาอัปเดตพระธาตุ <laughs> โดย บ่ได้มาດົນเติบเลย อยู่นี่เพิ่นใส่บาตรอยู่บ่ตอนเช้ามื้อเช้านี้
ใส่แล้ว
โอ้ ใส่อยู่นี่บ่ อ๋อ ຢ້ານວ່າວັດປ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່
ใส่อยู่นี่แหละ ป้า แต่ว่าปากแห้งแท้จริง โอ้ โธ่ โธ่ โธ่
โอ้ ใส่เนาะ
ขึ้น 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 ใส่ ใส่ ใส่
โอ้ เพราะว่าบางเทื่อว่าเห็นวันศีลเพิ่นบ่ได้ใส่บาตรหั้นเด้ เพิ่นว่าวัน
ใส่แล้วห่อข้าว
เออ คันห่อข้าวละใส่เนาะ
เออ คันว่าบ่ได้ห่อข้าววันศีลธรรมดา
บ่ได้ใส่ อ่ะ นุบๆ ถูหญ้าไว้แล้วไว้
โอ้ย
กราบลง มาอีหล่าก็กราบลง ถูหญ้า
ก้มบ่ได้ คาท้อง
ก้มบ่ได้
ตาย
นอกจากหอไหว้เนาะพี่น้อง ก็ยังมีหอพระที่ว่าเพิ่นก็มีกระดูกพระอรหันต์อยู่ในนี้ อ่ะ ก็ถือว่ามื้อนี้ได้ทำบุญใส่บาตรบุญใหญ่เนาะพี่น้อง เป็นบุญประจำปี แล้วก็ได้มาอัปเดตสำหรับหน้าบันอยู่วัดโพธิ์ไชยาราม หรือว่าวัดโนนสว่างใต้ แล้วก็ได้มาอัปเดตเนาะ สำหรับพระธาตุเจดีย์ของเฮาก็คือวัดพระธาตุโพนงามนั่นเองพี่น้อง ถือว่าก็ คืบหน้าไปได้หลายเติบแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้สำเร็จ เพิ่นก็เฮ็ดตามงบไป ขออนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิต ຮອງເຈົ້າອາວາດວັດທາດທອງ ເທບມະຫານະຄອນ ທີ່ວ່າເປັນເຈົ້າພາບໜ້າບັນ ແລ້ວກໍຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳ FC ທຸກທ່ານ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ FC ທາງຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າຝັ່ງໄທກໍດີ ຕ່າງປະເທດກໍດີ ທີ່ໄດ້ສົມທົບໂມທະນາຮ່ວມສ້າງພະທາດເຈດີນຳຍາທ່ານແກ້ວ ກະຍັງຮ່ວມທຳບຸນນຳກັນໄປໄດ້ ເລື້ອຍໆພີ່ ນ້ອງ ເພາະວ່າບໍ່ທັນໄດ້ສຳເລັດເນາະ ກໍ ຂໍໃຫ້ບຸນ ຄ້ຳບຸນ ຄູ ກໍຂໍໃຫ້ບຸນຄ້ຳບຸນຊູພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ຢູ່ບ່ອນໃດກໍຂໍໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ຜົນບຸນດັ່ງກ່າວນີ້ກໍຂໍໃຫ້ນ້ຳລົດໄວໆເດີ້ ທັງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຫຼຸດພົ້ນຈາກຄວາມລຳບາກຍ້ອນໄພນ້ຳຖ້ວມໃນຄັ້ງນີ້ໄປໄດ້ໂດຍໄວດ້ວຍເຖີດ ສາທຸ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ທິບກະຊິຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ
อย่าไปจับมาเด้อ สิจับมาสิจับมา พ้นไหล
ສະບາຍດີ ຝົນໄຫຼແລ້ວ ທາງພີ່ເພິ່ນກໍມາ ໂອ້ ບ້ານເຮົາຕອນນີ້.